สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมาวินนะครับไม่ได้มาแล้วเมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับจริงๆก็ว่าจะทำตั้งนานแล้วแหละนะครับ <laughs> แต่เพิ่งจะมีเวลาทำนะครับนั่นก็คือนะครับคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับจะมารีวิวแล้วก็ใส่ให้ดูเลยนะครับว่าเซต arena ของอ่าของเซิร์ฟเกาหลีณปัจจุบันวันนี้วันที่ถ่ายคือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับยี่สิบสี่ ธันวาสองห้าหกแปดนะครับคุณผู้ชมเนาะเผื่อใครมาดูทีหลังเผื่อมันมีเซตใหม่มาแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าเซต arena เป็นยังไงบ้างใส่แล้วเท่ไหมแล้วก็ที่ลือๆกันเนี่ยนะครับลือๆกันว่าเซตแรกมันดีที่สุดจริงหรือไม่อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าเอ่อมันดีจริงหรือไม่นะครับเซตหงขาวเนาะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบ cloud นั่นเองนะครับหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งถึงแม้ว่าจะปิดไปแล้วเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับใครสนใจจะดาวน์โหลด
ผม ตัว
UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
โฟน อย่าลืมกรอก
รหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรครับผม ใครที่เล่น Ghost Soul M นะครับเติมเกมง่ายสุดๆที่ Pay to Win Top Up นะครับแค่ใส่
ครับ
ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครก็สามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยนะเติมไวปลอดภัยสุดๆอย่าลืมใส่โค้ดช่องผมด้วยนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นเกมมือถือบน
คอน อย่า หรือ
พี ซี แนะนำ LDPlayer เลยครับพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Ghost Soul M หรือเกมอื่นๆก็เล่นลื่นไม่มีสะดุดเปิดหลายจอทำปุ่ม
จะ
macro ก็สบายๆเลยนะครับใครสนใจโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมอ่ะมาดูกันที่เซตแรกเลยนะครับคุณผู้ชม เซตแรกคือเซตที่ผมใส่อยู่เนาะ นี่เซตนี้เลยนะครับ อ่ะถ้าเราอยากเห็นใกล้ๆเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆก่อน ปั๊บ อ่านี่ ตัวเท่ากันปะวะ <laughs> พอๆกันปะเออนะฮะ ก็ประมาณนี้เซตแรกเนาะเซตหงขาวนะครับผลเซตมันเป็นยังไงอ่ามาดูกันหน่อยนะครับขอไม่นับ gem แล้วกันเนาะแล้วก็อาจจะยังไม่สามารถวัด damage ให้คุณผู้ชมดูได้นะครับเพราะว่าบางเซตผมก็ไม่ได้ใส่ gem ให้มันนะครับคุณผู้ชมอ่าก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเซตแรกจะได้เอ่อตัว พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Def นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับคือต้องขอแยกอย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าเซต arena อ่าผลเซตสองนะครับผลเซตสองกับผลเซตสามนะครับจะเหมือนกันทุกเซตเนาะ พี วี พี Defense ห้าเปอร์เซ็นต์ พี วี พี Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเหมือนกันทุกเซตเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พวกอ่า status หลักนะครับก็จะเป็น พี วี พี Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นนะครับ เออเนี่ย นะปึ๊บ ปึ๊บอ่านี่นะครับ อันสุดท้ายเป็นหลังนี่นะครับเวลาเราดูเราก็จะดูว่าอ่ะสี่ชิ้นเนี่ยก็เอาห้าคูณสี่เป็นยี่สิบแล้วก็ได้ตรงนี้อีก อ่าตรงเซตสามอีกเป็นเป็น ยี่สิบห้า เนาะก็แปลว่าทุกทุกทุกเซตของเซต arena นะครับจะมีแต้ม พี วี พี damage ให้เราอะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเป็นทุนเดิมเนาะเป็นทุนเดิม แล้วซึ่งเซตแรกนะครับเซตแรกเอ่อมันเป็นเซตเดียวอยู่นะครับณปัจจุบันนี้เป็นเซตเดียวที่ได้ พี เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ว่าได้ พี เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ยังไม่พอเนาะมันมันมันเด่นตรงที่มันได้ def เปอร์เซ็นต์ด้วยทุกคน def เปอร์เซ็นต์เด่นยังไงนะครับเด่นยังไงต้องบอกว่าเอ่อพอพอเราสักประมาณเวลหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วกันคุณผู้ชม อ่ะเซตแรกนี่ต้องลง detail นิดหน่อยนะคุณผู้ชม ไม่ว่ากันเนาะ พอเราเวล ไม่เอาหนึ่งร้อยเจ็ดเอาเก้า เก้าสิบแปดก่อนแล้วกันถ้าสำสำหรับคนไม่เข้าคาม่าเนาะสำหรับคนที่ไม่เข้าคาม่านะครับคือแค่คุณมาแบบเนี้ยคุณก็ต้องดันป้องกันให้ถึงจำนวนที่มันควรจะถึงแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้น อ่ะเท่าที่ดูแค่นี้ทุกคน ดูดิ ถ้าคุณเคลียร์ damage ไม่ทันนะครับ นกมันก็จะรุมถึงคุณ ยาวๆทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกมารุมถึงนะครับหรือว่าเอ่อมีวัวนะครับอีเจ้าวัวเนี่ยมันมันจะเป่า เป่าควันน่ะ <laughs> คือผมจะให้เห็นถึงความยากลำบากนะครับว่า e def เปอร์เซ็นต์มันสำคัญยังไงนะคุณผู้ชมอ่านี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นตอนมันเป่าไหม <laughs> ทุกคนเห็นตอนที่วัวมันเป่าไหมนี่แค่ตัวเดียวแล้วเนี่ย คือวัวมันมันเป่าอีแบบ น้ำลายของมันแล้วนะที่เป็นที่เป็นผีเข้ามาแบบงับงับงับใส่เราเนี่ยคือทุกคนดูว่าถ้าผมป้องกันไม่ถึงอ่ะ เลือดนี่ไหลอย่างน้ำทุกคน อ่ะเอาแค่แบบนี้เป็นเป็นทุนก่อนเนาะ แล้ว map ต่อไปก็จะเป็น map สะพานนะคุณผู้ชมที่เราจะเอาใช้เวลนะคุณผู้ชมเนี่ย เห็นปะเริ่มเห็นถึงความสำคัญของป้องกันหรือยัง เนี่ยเห็นไหมทุกคน คือถ้าถ้าเราเคลียร์มอนไม่ได้อ่ะแน่นอนคือเราต้องต้องดันป้องกันให้ถึงแทนนะครับคุณผู้ชมไอ้ map เนี้ยไม่เท่าไหร่ map เนี้ยถือว่าดีที่สุดในสาม map นี้แล้วนะครับแล้วพอสมมติว่าหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับเราต้องมาแบบนี้เนาะเนี่ยทุกคนลองคิดดูว่า <laughs> ถ้าคุณผู้ชมไม่มีป้องกันน่ะ คือดูดูมอนมันลุมถึงเราดิพอจะเห็นภาพถึงความสำคัญแล้วนะว่าป้องกันมันสำคัญยังไง เออแล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมลง detail ต่ออีกนิดนึงนะครับเซตแรกที่ผมยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้เอ่อจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่นี้นะคือหลังหลังจากเก้าสิบแปดไปอ่ะค่าป้องกันจะมีผลมากๆในการฟาร์มเวลนะครับในการฟาร์มเวลค่าป้องกันมีผลค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าป้องกันเราไม่พอแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะต้องสูญเสีย อ่าอันดับแรกแหละ ไม่ว่าจะเป็น gem เนาะไม่ว่าจะเป็น gem เราก็ต้องอาจจะต้องแบบ ใส่ gem con เพิ่มแทน เออแต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมใส่ gem dex ไปเนาะเพราะว่าอะไร ที่ผมใส่ gem dex ได้เพราะผมรีมาลง con นะครับการที่เราต้องรีมาลง con อันเนี้ยก็แปลว่าเราก็จะโดน drop damage ลงไปด้วยพอเห็นภาพไหม <laughs> ตรงนี้แหละมันทำให้อีเซตแรกเนี่ยครับมันมันดูมีภาษีมากที่สุดนะครับ มันเลยดูมีภาษีมากที่สุด เออเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ยังไม่นับถึงแบบ พี วี พี Damage พี วี พี Defense นะครับมันมีผลส่งหมดเลยทุกคนอ่ะไปเซตต่อไปนะครับเซตที่สองเซตที่สองอ่ะอันนี้เป็นหน้าตาของเซตที่สองครับผมก็แทบจะได้ <laughs> แทบจะเรียกได้ว่าย้อมแมวแล้วกันนะคุณผู้ชม ย้อมแมวนะอ่ะดูแบบเต็มตัว อ่าไม่รู้ว่าเป็น <laughs> เรียกว่าสีสีแดงหรือสีส้ม เออแต่พอดูภาพใหญ่ๆแล้วมันดูเป็นสีแดงนะทุกคนเออก็เท่เท่อีกแบบนึงเนาะเท่อีกแบบนึงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูผลเซตนะครับผลเซตได้อะไรนะครับเซตนี้เซตที่สองนะอ่าเห็นไหมทุกคนผลเซตสองกับสามยังเหมือนเดิมเนาะอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับแต่เซตนี้นะครับเราจะได้ cri damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้หลบมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าถามถึงว่าเซตเนี้ยใส่แล้วคุ้มไหมผมอาจจะมองว่าใส่กับนินจาแล้วกันคุณผู้ชมใส่กับนินจาอาจจะคุ้มเนาะเพราะว่ามันก็จะบิ้วให้ได้หลบเพิ่มไปอีกแต่นินจาที่จะคุ้มก็คงต้องแบบเวลหลังๆหน่อยที่ที่อัพ buff หลบที่ ที่บิ้วของหลบหรือว่าที่เก็บสมุดหลบได้เยอะๆที่มีบอสเพิ่มหลบเยอะๆอะไรเงี้ยมันอาจจะมีผลในตอนนั้นนะครับแล้วถามว่า cri damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มามันดีไหมอ่าแน่นอนมันดีเนาะมันก็จะทำให้เรา damage ตอนที่เรา cri อ่ะมันก็ดีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเทียบกับเซตแรกอ่ะมันก็อาจจะแบบพูดได้ยากนะครับคือเซตแรกมันได้ damage pure ๆได้ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ คือด้วยความที่มันไม่ได้มี gem dex เท่ากันอ่ะอันนี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะมันมันวัด damage ยากนะว่าเท่าหรือไม่เท่าอะไรเงี้ยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมลองดูคร่าวๆแล้วกันนะว่าเท่าไหร่มันห่างกันเยอะไหมเนาะข้างหน้าอยู่ที่ หกหมื่นเก้าสิบ ข้างหลัง อ่า เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบเก้า นะครับถ้าเราลองกลับไปใส่เซตแรกดู gem ก็ต่างกันนิดนึงเนาะเซตแรกเซตแรกอืทุกคนเห็นปะต่างกันเป็นพันอยู่นะไอ้ข้างหน้าต่างกันพันหนึ่งข้างหลังต่างกัน สองพัน ได้โดยโดยประมาณเนาะคุณผู้ชม ต่างกัน <laughs> ก็เยอะนะอันนี้ยังไม่ได้ buff นะครับถ้า buff ตูม อ่ะอันนี้ buff เจ็ดห้าเก้าหมื่นนะครับเจ็ดห้าเก้าหมื่น ลองแบบเซตสอง เห็นไหมทุกคน ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยเนาะแต่ว่าได้ cri damage มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเซตที่สองเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นภาษีที่แบบว่าถ้าเราพูดถึงการฟาร์มอ่ะเห็นไหมหงขาวเซตแรกก็ยังคุ้มกว่าใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม <laughs> เออคืออีเซตเนี้ยถ้าเราไม่ติด cri ผลเซตมันก็บอแบนะครับแล้วค่าหลบผมมีเยอะขนาดนั้นไหมเออก็ แปดจุดห้า อย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าไม่มีจาก สองเปอร์เซ็นต์ จากอีเซตเนี้ยก็จะเป็น หกจุดห้า อะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะครับเนี่ยเนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตสองอ่ะต่อไปเซตที่สามนะครับเซตที่สามจะเป็นเซตนี้นะครับเซตเคียวแล้วทุกคน หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าภาพใหญ่ๆ นี่ เซตอานัสสวรรค์ย้อมแมวนะครับ <laughs> เซตจริงยังไม่มานะครับ เซตจริงยังไม่มา เอ่อ เซตจริงนี่หมายถึงว่าเซตสีจริงๆใน พี ซี อ่ะคุณผู้ชม เนาะ อ่ะ เรามาดูผลเซตกันหน่อยนะครับ ผลเซตชาแดม อ่า นี่นะครับ เซตนี้จะโดดเด่น โดดเด่นกับเลือดนะครับ เลือด สองหมื่นห้าพัน เลยคุณผู้ชม ได้ อ่า damage reduction reduction คือลดความเสียหายเนาะ ก็คือเซตถึก อ่า เซตนี้คือแบบถึกจัดๆ เลือดเยอะ เอ่อ ได้ reduction ด้วย จอมพลังใส่ก็จะเลือดจะเบิ่มเบิ่มอีก reduction ก็จะเบิ่มเบิ่มไปอีกนะครับ <laughs> นอกจากจอมพลังแล้วก็จะเป็นนักรบเนาะ เพราะว่ามันได้เลือดแล้วนักรบมี buff ที่ เอ่อ boost เปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ เออ buff เลือดของมันเป็น เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผู้ชม ถ้าเป็นแทวาหรือไทเหอแล้วเนี่ยจะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใส่เซตนี้ไปก็จะเลือดเบิ่มๆขึ้นไปอีกนะครับผู้ชม แต่ถ้าถามผมว่าเซตนี้เหมาะกับอะไร อ่า แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เนาะ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์นะคุณผู้ชม อาจจะเอาไปใส่แล้วลง ลงพฤกษาโดนเม็ดม่วงไม่ตายแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชม ใดๆแล้วอยู่ที่ความต้องการเนาะ หรือ หรือเราก็เก็บแม่งทุกเซตไปเลยนะครับ จบจบ <laughs> เราก็เก็บให้ครบได้ ให้ ให้ได้ครบทุกเซตนะครับคุณผู้ชม อ่า เซตนี้น้อยๆหน่อยนะ <laughs> หมายถึงว่า Airtime นะครับ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อเซตอาณัสวรรค์ย้อมแมวเซตต่อไปนะครับคุณผู้ชม อ่า รอบนี้เกือบและ ตอนแรก ตอนแรกผมให้เซตนี้ ตอนที่ยังไม่รู้แล้วกัน หรือเป็นเซตปลอบใจอะ เซตนี้ผมว่าเป็นเซตปลอบใจนะครับ อ่า ปลอบใจอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน โอเค อันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นเซตปลอบใจนะครับ แต่ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากอยู่ดีนะครับคุณผู้ชม <laughs> ปลอบใจแค่ส่วน damage แล้วกันนะครับคุณผู้ชม อ่า เรามาดูกันภาพเต็มหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ อานัสสวรรค์สีขาว ตัดแดงนะครับ เซตนี้ ถามว่าเท่ไหมก็ใช้ได้นะ ความเท่มันนะครับ เออ อ่ะ ทีนี้เรามาดูผลเซตกันหน่อยนะครับทุกคน ผลเซต ผลเซต ชาแดม นี่ ที่ผมบอกว่าเป็นเซตปลอบใจนะครับ <laughs> เพราะว่ามันได้ พี เอ ที เค ห้าร้อย นะครับ พี เอ ที เค หรือ เอ็ม เอ ที เค นะครับ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้ Damage Reflection ห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดาย เสียดายนะครับ เสียดายที่มันเป็น Reflection หรือว่าสะท้อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเซตเนี้ยมันได้เป็น Defense ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนหงขาวอ่ะ ผมอาจจะพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นเซตปลอบใจได้จริงๆเนาะ เออ แต่พอมันกลายเป็นสะท้อนน่ะ มันก็เลยเป็นเซตปลอบ ปลอบใจที่พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ <laughs> หงขาวก็ยังมีภาษีมากกว่าในด้าน damage หรือหรืออ่าป้องกันอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะทีนี้ผมจะลองมากด damage ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่ผมคิดว่ามันเป็นเซตปลอบใจแล้ว ผมก็คิดว่าผมน่าจะหาเซตหงขาวมาใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยได้ทำการใส่ Dex สิบสี่ให้มันนะครับคุณผู้ชม Dex สิบสี่นะ Dex สิบสี่ Dex สิบสี่นะครับแล้วก็ Dex สิบสี่ สี่ชิ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่าเมื่อกี้ถ้าดูคร่าวๆเอ่อมี buff อยู่ปะอุ้ยไม่มี buff แล้วเอาเรื่องว่ะไม่มี buff แล้วเอาเรื่องอยู่นะถ้างั้นต้องจดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลืมนี่ตัวใหญ่ๆเลยเป้งๆเลยนะครับเซตอานัทแดงนะครับตอนนะครับตอนไม่ buff นี่อันนี้ไม่ buff เนาะไม่ buff นะครับโอ้ยังสู้ไม่ได้ว่ะทุกคนเนี่ยเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับอันนี้หกหนึ่งสองสามเจ็ดโอ้โหหกหนึ่งแปดห้าสี่สภาพ <laughs> เรื่องป้องกันนี่ไม่ต้องสืบเลยนะครับอ่าตอน buff แล้วเจ็ดห้าสามศูนย์แปดนะครับอันนี้เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สี่อ่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมเริ่มเห็นหรือยังว่าหงขาวมันมันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม <laughs> เออก็ไม่ควรพลาดนะครับหงขาวไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับอ่ะเราไปกันต่อดีกว่านะครับที่เซตสุดท้ายเซตสุดท้ายนะครับจะเป็นเซตอัศวินเขียวนะครับ <laughs> อ่ะเซตอัศวินดำนะครับอัศวินดำที่ย้อมแมวเป็นสีเขียวนะครับเซตอัศวินดำที่ย้อมแมวเป็นสีเขียวถ้างั้นขอเรียกว่าอัศวินเขียวแล้วกันคุณผู้ชมดูดิอะไรไม่รู้เต็มไปหมดทุกคน <laughs> อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนอ่าคือเซตนี้เรียกง่ายๆนะครับช่องนี้ทำให้เซตของขาวแพงขึ้นไม่ผมว่ามันก็มีคนเคยทำอยู่แล้วนี่ใช่ไหมแล้วตอนนี้ผมคือคือมันยังไม่เอาออกไงคุณผู้ชมผมว่ามันไม่ควรแพงเว้ยมันควรอยู่ประมาณนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับมันไม่ควรแพงไปมากกว่านี้นะครับผมหงขาวคือเซตแรกไหมครับใช่ครับ <laughs> อ่ะเราเรามาต่อกันก่อนเรามาต่อกันก่อนทุกคนอ่ะเซตนี้เป็นเซตไถหน้าตั้ง <laughs> ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าอะไรเซตบูเซตบูแต่ถามว่ามีผลมากไหมผมว่าเซตนี้อาจจะไปมีผลต่อแบบพวกเอ่ออะไรนะจอมพลังนักรบนักพจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ที่เขามีแบบ ซี ซี Resistance นะทุกคนมีการกันสถานะอยู่แล้วตรงนี้มันอาจจะไปเพิ่มให้อ่าตัวต้านสถานะเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเออเอ่อคนที่มีชุดบวกสิบอ่าคนที่มีของแดงเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าคนที่มีแฟร์แดงเขาก็คงไม่มาใส่เซตนี้หรอกนะครับ <laughs> เนาะ flare แดงอ่ะไม่คนที่มี flare แดงเขาคงไม่มาใส่อันนี้นะครับทุกคนเอ่ออย่างอย่างอันนี้ปะแวะขอแวะหน่อยนะครับอ่าชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่มี resistance เหมือนกันนะครับเออเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนกับของแดงนะครับอืมอีนี้ต้องเป็นผลเซตสี่ด้วยซ้ำนะครับอ่า เซตนี้ผมอาจจะให้ความเห็นได้แค่ว่าถ้านะครับถ้าเป็นตัวละครเวลน้อยๆนะครับน่าจะมีผลน่าจะมีผล คือในมีผลในที่นี้คือหมายถึงว่าอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชม คือที่ผมจะเอามา test ให้ดูนะครับหมายถึงว่าถ้าเราจะมองให้เซต damage ธาตุมันหมายถึงว่าถ้าถ้าเราจะให้มัน มีความหมายหรือว่ามีผลแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับ damage ธาตุนะครับอ่าคุณผู้ชมลองลองดูนะครับว่าถ้าเอ่อตัวละครเนี้ยตอนแรกนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับ damage ประมาณนี้นะครับ ตีมอนเวลที่ห่างกันประมาณนี้ มันตีเข้าไหมนะครับทุกคน ปั๊บปั๊บอ่าได้ประมาณอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณเกือบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเนี่ยอันนี้ยังยังไม่มี damage ธาตุหรือยังไม่ได้ใส่เซตหงขาวนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมฆ่ามันให้ตายไปก่อน ทีนี้ผมจะลองใส่เซตหงขาวดูนะครับตอนนี้ใส่หงขาวเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าทำ damage ได้เยอะกว่าเดิมไหมนะครับขอไม่นับ cri แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนที่ลองรอบแรกมันก็ไม่ cri นะครับทุกคน อ่า เพิ่มจากเดิมมาอีกตึ้งหนึ่ง เพิ่มจากเดิมมาอีกตึ้งหนึ่งนะทุกคนตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอ่ะทีนี้ผมจะลองใส่เซต damage ธาตุดูนะครับอ่ะใส่ครบแล้วนะครับ เซตธาตุนะ เนี่ยเห็นปะ ทุกคนเห็นไหมคือดูด้วยตาเปล่าผมว่ามันทำ damage ได้มากกว่าเว้ย อันเนี้ย คือข้อดีของ damage ธาตุครับที่จะสื่อก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเล่นตัวใหม่แล้วกันคุณผู้ชมเล่นตัวใหม่ถ้าเราเอาไปใส่เซตหงขาวอะไรเงี้ยมันอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ damage ตามที่มันตามที่มันควรจะได้อะเออแค่นั้นไปแต่ถ้าเราเอาเซต damage ธาตุไปใส่ให้ตัวตัวที่เราเล่นใหม่หรือว่าปั้นใหม่หรือตัวเวลน้อยๆนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ได้มากกว่าเซตหงขาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เนาะที่ผมอยากจะสื่อนะประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นข้อดีที่สุดของเซตอัศวินเขียวแล้วแหละนะครับคือเอาไปใส่ให้ตัวเวลน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเก็บสมุดหรือว่า อ่าเล่นใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับ เซตนี้ก็ยังพอมีภาษีอยู่นะครับคุณผู้ชมเนาะ แต่เอาจริงผมว่ามันก็ควรเก็บไว้ทุกเซตนะเพราะว่าเผื่อเราจะพลิกแพลงสถานการณ์อะไรก็ว่ากันไปในอนาคตนะครับคุณผู้ชมเนาะคือขึ้นชื่อว่าเซต พี วี พี อ่ะมันก็แน่นอนนะครับว่าอ่าเราอาจจะไปพลิกแพลงสถานการณ์ที่เราต้อง พี วี พี ตอนที่เราอยากจะบิ้วของตอนที่แบบเออหมายถึงว่าเราเล่นไปไกลๆแล้วไม่ได้ไล่นะครับหมายถึงว่าเวลหรือฟาร์มหรือปั้นตัวละครเราไปได้ไกลแล้วนะครับเออ damage อาจจะไม่จำเป็นต่อคุณก็ได้เอ่อ damage cri อาจจะดีกว่าคุณมากกว่าก็ได้หลบอาจจะดีกว่าก็ได้สะท้อนอาจจะดีกว่าก็ได้ ลด damage อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับเนาะก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าเซต arena เท่าที่มีณปัจจุบันนี้เนาะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคุณผู้ชมก็มันยังมีเซตแค่นี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันอัปเดตเซตใหม่มาเยอะๆแล้วก็อาจจะกลับมาทำเซตรีวิวอ่าเซต arena แฟชั่นอารีนาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับตกหล่นอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับหายตัว